สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ Hello everyone. Ciao, buongiorno a tutti. สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะคะว่าแขกวางอะไรเอาไว้วันนี้จะมาขายของหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มีแอบขายด้วยล่ะทุกคนนะคะเนาะวันนี้มาแบบผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือดอกไม้ ดอกไม้หอมนั่นเองนะคะทุกคน เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะว่าสวยงามมาก โอเค เรามาดูนี่กันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดอกไม้หอมนะคะสำหรับวางในบ้านค่ะทุกคน วางในบ้านวางในห้องนอนนะคะ เป็นของสวยงามนะคะ เป็นของสวยงามค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะ รับออเดอร์นะคะ ทุกคนรับออเดอร์ค่ะ มีหลายสีหลายแบบสวยงามนะคะ แต่ละแบบสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะทุกคน มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้สวยงามจะวางในตู้โชว์หรือว่าจะวางไว้ในห้องนอน หรือว่าจะวางไว้ในบ้านนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับในบ้านของเราหรือว่าห้องน้ำก็ได้นะคะ ทุกคนสวยงามนะคะ สวยงามค่ะ นำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีนี้เราจะใช้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เราก็จะใช้คู่กับน้ำหอมแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำหอมแบบที่พวกเราใช้ฉีด ที่เราใช้อยู่กันเป็นประจำก็ได้นะคะ ทุกคน เราก็จะใช้น้ำหอมอันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมที่สำหรับหยดใส่ดอกไม้แล้วเราวางไว้ในบ้านในห้องนอนนะคะ ทุกคนหอมในบ้านนะคะ หอมสดชื่นผ่อนคลายค่ะ วิธีใช้เราก็จะใช้แบบนี้เดี๋ยวนะคะ เราก็จะหยดน้ำหอมนี้นะคะ หยดน้ำหอมใส่ลงไปในดอกไม้นี้เลยนะคะ หยดไม่เยอะนะคะ ทุกคน หยดไม่เยอะเนาะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ น้ำหอม หรือว่าจะเป็นน้ำหอมแบบที่เรา แบบที่เรา ฉีดใช้ฉีดใช้ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำนะคะ เราก็จะใช้น้ำหอมหยดลงไปหรือว่าฉีดในดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปวางไว้ในห้องนอนค่ะ ห้องนอนหรือว่าในบ้าน เนาะก็จะส่งกลิ่นหอมอบอวลไปในบ้านเลยนะคะ หรือว่าวางไว้ในห้องนอนก็จะช่วยให้หอมสดชื่นเวลานอนก็ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ มีทุกสีมีหลายสีนะ มีสีหวานแหววนะคะ มีสีสวยงามนะคะ มีสีสวยงาม สวยงามมาก อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ มีไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ เป็นดอกไม้หอมนะคะ หยดน้ำหอมลงไปแล้วก็ไปวางในบ้านค่ะ ทีนี้ทุกคนก็อยากจะรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะ อยากจะรู้ราคากันหรือยังเอ่ย อันนี้ไซส์เล็กราคา ยี่สิบแปด ยูโรค่ะ ยี่สิบแปด ยูโรกับ สิบ เซนต์นะคะ เนาะราคาสามารถลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนไม่มากนะคะ อันนี้ที่ขายอยู่หน้าร้านนะคะ ทุกคน สวยงาม วางในบ้านทำให้ในบ้านของเราหอมอบอวลนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเห็นไหมคะ วันนี้เรามาดูของสวยงามกันบ้างนะคะ สวยงามค่ะทุกคน อันนี้รับออเดอร์ด้วยนะคะ รับออเดอร์ค่ะ แล้วก็จะมีของสวยงามออกมารีวิวให้ดูตลอดนะคะ ผสมผสานกันไปกับการทำครีมนะคะ เรามาเรื่องความสวยงามนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แขกลงไปนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ